เป็นหลายเนาะ อันนี้ก็เป็นบ้าตีเห็นมันหล่อนได้เดี๋ยวนี้ แต่น้ำกระท่อมถือกฎหมายมาเนี่ยมันเป็นไปทั่วเนาะมึงเนี่ยเนาะ
มันเป็นบ้านน้ำนางกระท่อมสิ
เอามันกินหลายมันหลอนตัว
ห้วย จะหาเห็ดได้กันวางสัน
ที่หลังกินน้ำแนวไหมไหม
น้ำหยังล่ะ
กินน้ำเจียงหน้าพุ่นน่ะ เอ๊ะบักฮะ
มึงก็บ่หลงสนเจ้าของอีก
แม่มึงเอ้ย
มึงถอดฝาออกไปเห็นหยังแล้วมึงไปนั่งนั่น
ไม่รู้อีหาเดียวฝามาวางไปเหนียว
นั่น
อีหาเดียว
ถือของกูบาดเนี่ย
เอาบอกอยู่นี่อีนี่บ่แม่นวันทองเป็นบ่ครับนี่
โอ้แมน
ผมเล่นเป็นขุนแผนเนี่ยผมต้องข่าวันทองเลยครับสั่งนี่พ่อหน้าเพิ่นว่า
เรื่องเล่ามันเป็นจังซั่นจริงอยู่แต่ว่าอันนี้มันลูกคอย
เจ้าน่ะก้าวตัวเป็นคนแรกสากต่อไปวันพร้อมกับคุณสร้างจังสีออก
เออ
เออ
เอาก็บอกขึ้นมานั่งพี่ครับเพราะกูอยากกูถือของแท้
จักเป็นหยังนี่แต่งตัวกับว่าเรียบร้อยทุ่งเท่ากับว่าใส่โอ้ย
ไปหาไหม เบิ่งเงาขาอยู่พุ่น
ถุงเท้าใส่บ่ได้ครับ
เป็นหยัง
ผมบ่มีห้องน้ำเขาผมไปนั่งอยู่ข้างให้หน้า บ่มีน้ำล้างก็ถอดแม่มถุงเท้าหรือเสร็จไป ปืนสองสิบห้ายองน้ำเมา
โอ้ย
สั่งหนาใจขาดมันบ่ครับ
เออฉากอะไรยังค่ะ
บอกหมอลำอ่อนแตกเอ้ยเฮ้อ
โอ้ยเว้ย ยังหรอก
พ่อ
มันก็สิแยกว่าออกไปนั่น
เอาคู่ไหม
เอาปากลามาลูกมามาเร็วเร็วเร็ว
เอารอๆแล้วบัดนี้เด้อ
อีละ มึงเห็นคือกูบ่
โอ้ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระยิงอ่างพระเยซูและพระกระเทย
มันออกมาจากคันแท้อันใด
เฮ้ยคนจะหลอกข่อยจะมาแจ้มาเดียงจนว่าหายตัวได้เอง ไป
มันบ่ได้หาย มันอยากกูว่าอยู่
ว่าแล้ว
เอายศ
อย่ากินหลายใบกระท่อมแล้วมันลามมาหอดแม่ได้ปะเนี่ย
บ่ได้กิน
มันบ่เกี่ยว
ฮะ
ผี ผีผีตาผีตาแหก
ร้อนร้อนที่เหรอ
ผีมันเป็นผีธรรมดาเด้มันเป็นผีหัวหล่อนพร้อมเนี่ย
ผีตาแหก เออ ผีหัวหลอด
คือหู
โอ้ผีหัวหล่อนไม่เห็นบ่
โอ้ลูกหลานยันเลยเหรอกูเอ้ยไปต่อไปต่อ ลูกข่างเจ้าเนี่ย ลูกข่างเจ้าว่าเก่งว่าอยากคน
โอ้ย นี่ ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยฮะ อยู่นี่
จะย่านหยัง
อุ้ยสกล้าถาม
ฮะ
มันเป็นตาตอน
โอ้ย เจ้ากำกาดำเต้พวงมาลัย
เบิ้งอย่างหนึ่งคือปีกนกกระทาบ่สุกเลยเว้ย
ใครแม่นกูเปิดร้านต ตัดผมเนี่ยครับบางนี่ไปตัดนะกูจะบอกเลย
อย่าง
กูตัดได้แต่หู
ตัดหูก็เป็นปลาไหลเท่านั้นนะ
ออมทอดด้วย
ยา
แม่งเจ้าผัวไม่ติ เฮ้ย
เล่นกับลูกกูเลย
หน้าแม่ไม่อยากกูเห็นแล้วกูอยากกินออมเชียงในไก่
เป็นอย่าง
คือจังเชียงในไก่นี่ไหม
คือตัวไหนมัน
เฮ็ดนมยัวอยู่ ที่จะใส่อ่อนมันนี่ไหม เติบไปดินะ หัวหายากมึงตี สิบอกว่าบอกอยากมึงบอกดิ
นั่น
หัวคือนี่แม่
หมอลำเด้หมอลำเด้
อันความสามารถมันหลายอยู่ในลูกบักนี่
เราสามารถบอกได้แน่
ไม่คนอื่นเป็นหวัดเนี่ยเขาใส่กระดาษทิชชู่เช็ดเด่น
มันเห็นจังไดสนะ
แต่ว่าบักอันนี้บ่ต้อง
เห็นจังได
เอาปลาคาราคาบดังรถ
เว้า
เอาสมมติว่าเป็นหวัด
เห็นจังไดเนี่ย
ถ้าสมมติว่าเป็นหวัด1 2 3ดูดออก
เดี๋ยวนะเป็นวัดโดน
กูหายใจไม่ออก ไป อีลูกกะลี
ฮะ เอามึงก็มูแจ็คว่าเมียกูเป็นกะหรี่แสดงว่ามึงเคยใช้บริการได้นี่
หาว่า
นี่เลยไป มึงว่ากูเป็นไผ
บ่รู้
มึงว่ากูเป็นไผ
บ่รู้
โอ้ยกูงง
เอ้ยมันเบื่อได้บอกกันเลยเนาะ
แล้วกูเป็นไผวะเนี่ย
ไม่รู้
บ่รู้
ถามพี่น้องทั้งหน้า
คุณไปถามผู้อยู่กับตาขายของอยู่คุณ ไอ้ยังไปเนี่ย มันสิหูเลิกออกเลย
กูรู้แล้วว่ากูเป็นไผ
ว้า
เฮ้ยมาสั่งหูจักแต่บาทนี่
กูเป็นมหาโจร
โอ้ยอยากโปรดจน
โจรปล้นลูก
กูมีอาชีพขายอย่างเดียว
ฮะ
ขาคนขายอย่างเดียวกูขายแล้ว999ฉบ
ศพ
มึงนี่ฉบกี่พัน
มึงมาตายก่อนกูซะเร็ว มึงสั่งอยากดับแนวอยู่นี่แท้
มันจะว่าชบวะนี่
มันหน้าตาก็เป็นแต่เล่นตุน
เหมือนก็คือแป้งเย็นนะ ใช่
บอกซื้อเข้าไป
มึงว่ากูชื่อว่าอย่าง
เอาก็บอกกูเถอะเนี่ยมึงอยากกูจังไหม
เฮ้ย
อง
องคุลิมาน
แม่นี่น้ำตาแตกเลยปะเนี่ย
ดีครับเพราะนั้นสมองเปลี่ยนนี่ง่ายๆ
โทษพี่กูลืม แย่ง
ไห้เลยวะ
มันเป็นอย่าง
อ่ะ เนียน ไม่หนีนะ
มึงคือว่าอะไรวะ
หน้าก็แห้งอยู่แห้งอยู่พวกเขา
เฮ้ย กูยังมาแล้วหลังเอาชีวิตมาตรงนี้
โอ้
ฮะ
มันเอาจริงเว้ย
เสียชีวิตฉัน นี่ ถ้าเจ้าชีวิตคอยไปเราก็เสียชีวิตใส่ๆแล้วมัน
เออ พูดไม่คิด
กูมีทางเรียกให้
อุ้ยมีหอทางเรียกให้กูตายบัดนี้
ถ้ามึงจะได้ชีวิตมึงขึ้นมึงต้องเอานิ้วมือแลกเปลี่ยน เพื่อกูจะเป็นอมตะ
มึงสิเป็นอมตะ
แน่น
มึงสิอยู่ให้ไผเอานอเอาแนวมึงอยู่นี่
แม่นอยู่
ผู้ใดอยากได้นอได้แนวเมือง บักสักทุกชนิด
เฮ้ย
เอาอย่างก็แลกเปลี่ยน
เอานิ้วมือมา
เอา
อันนั้นมันนิ้วกลางลูก
อ๋อชัดเจน
มันเป็นอย่างไรลูกพี่
ไฟ จับ
เล่นที่พี่น้องทางศรีสะเกษเขาจะออกมากมวน
บัว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ได้การ
ดูคอนเสิร์ตนี่กูหลอนเลย กูว่าแล้วเป็นยังไงกูจึงเหมือนขอก
มันเป็นอย่าง
สองบักนี่แหละ
โอ้ทั้งหมด
เอามันกินไก่
โอ้มีการบอกลาหอนแม่ยกเว้ย โอ้ยเนาะหามือขาหอดกัน กูแล้วว่าเข้าใจหมอลำ
ถ้าแตกยากถ้าแตกแค่ อ่านก็ว่าเป็นยางจะกินหรือว่ากิน ถ้าแตกยากแต่เข่า
เดี๋ยว
เนี่ย
โอ้ปาดเจ้าของเพลงอันนั้นกามาเว้ย
เพลงไหน
ใจยังป่าพาเปียง พาเปียง พา
กินตลาบ่มามาแต่กินตลาสอง
มันบ่เป็นผ้าพาลูก
เอียงแม่
ขาดคักๆละ
เป็นอีหยังอีกใหญ่
ที่บ่เข่า
เอากินข้าวมึงถือถาดมาอย่างบ่เนี่ย
แม่ ขาดพระเข่าไหม
เป็นมาเห็นอย่างบ่เนี่ย
มึงล่ำเลียงใด
มาหายา เขาบอกว่ายากินปิงแม่นบอก เอาผู้ใดย่างไปบอกมันว่าลำเลย
แม่มึงสามคนออกมาสามเลียงแล้วบัด
ไม่ใช่แหลมว่ายากินปิงมา โอ้ยเนาะ
อาจารย์สันเอาไปบอกเขารับเรื่องนี้สันเอา
เอาเรื่องนี้นะ
เออเอาเรื่องนี้
เรื่องนี้นะ
เออ
โอ้จะมากูตายย้อนปิงตัวนี้แม่
นี่อย่าง
ผู้ใดลักห้อง ผู้ใดม้นพระอีกละบาดนี่ ไปคือว่าท่านได้ตายอยู่
เรวเราตนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหนักแม่ลาวดีหน่อย ใจพี่ยังแฝงหน่อยนำนางทุกเศร้าคำปฏิบัติทั้งทำกับพ่อบรรลุใด เพราะใจอายห่วงแต่นาง
มาคืออารมณ์ดีแต่มื้อนี้คืออารมณ์ดีแต่หมานบ่มื้อนี้
โอ้ ย
แสดงว่ามันเนี่ย
ฮะ
แสดงว่ามันเนี่ย
บอกเลยเห็นพวงอะไรเห็นพวงมาได้เกิดรู้ตัว
ได้ นมัสการพระเข้าจุน
ขอบคุณเจ้าลูก
อีห่าแดกปลอดมึง
นั่น
เอาไปป้ากัน
อีสอมรำอีสอมปลอมอีหลายจิตหลายใจ มึงมาหนาลบกูมายุ่งสิเลยกูตามหามึงมาทุก
เอา สาวโอ๊ยกูจะบีบนะเอาอยู่ ยังมันหยอก
โอ้ยอย่าไปบีบดังเล่าแพงหนังเราคืออย่างเห็นไหมเนี่ย
ออกมาพบไปเวนาบ่มาหาดาวก็ดีจังสันจังสี่
เอากูเล่นตาบดเนาะ
ไปเป็นเจ้าภาพไหม เจ้าภาพ โอ๊ยจะบีบดังอีกเจ้า
อันนี้ลูกสาวนี่แม่เพิ่นเจ้าภาพแม่เจ้าภาพ
มาจ้างหมอลำเนี่ย
เจ้าภาพ
เออ
อันนี้แม่
เออ
แม่แค่ไหนคือเคยเห็นอยู่เสียงอีสาน
เนี่ย กูว่านี่มึงจะตายที่ไหน
เอา มันกระน้ำกันมาล่ะมันกระน้ำกันมาล่ะผู้มาก่อน
เออ
พญามอดนี่มาอยู่รุ่นหาผู้มาก่อนไป
บ่ไม่หยังเด้
หาผู้มาก่อนไปนะ
มันบ่พ่อหมูสิสินำมาว่ากูนี่อีกเลย
มันบ่มีผู้ใดว่าดอกเดี๋ยวนี้เขาเศร้าว่าลิงแล้ว
ผู้ใดเขากับบาลิงแล้วมันเบิดสมัยแล้ว
ให้ว่าเป็นแนวใหม่
เออดี บอกเขาแน่มอดบอกเขาแน่
ผู้ข่อยกับว่าอยากวาลิงมาได้เด้
บ่ต้องว่าต่อไป
แต่จักสีว่าอหย่างอะนะ
ให้ว่าแนวอื่น
ว่าได้ไหน
ว่าบอกมันไหม
ปาดยายแหลมเจ้ามาคือไก่ตีแท้ <laughs> ลูก
เนี่ย
ให้แม่ถามปัญหานะ
โอ้ย
ถามเนี่ย
เป็นหยังพระจังไห้พร
เอามันก็เป็นเงินนั่น กิจของสงฆ์เนาะมันเป็นธรรมดาของเพิ่น
ธรรมดา แมนเพิ่นใส่บาตรใส่นะเขาต้องให้พรเบิ่ง
บ่แมนบ่แมน
มันก็ต้องให้พร
เป็นหยัง
ที่แรกเพิ่นว่าสิให้มิตรทิน บัดนี้มิตรทินหมดเพิ่นเลยให้พร โอ้เราก็หนีได้กว่า
โอ้ย
จักมาเล่นอีหยังเนาะ
คือว่าได้พูดละพันไปแต่ละไปเลย คือได้500คือว่าได้พูดละพัน
อันไหน
มาพี่
เอา
หยัง ไม่หยังกูละพัน
ไปเรียนเรื่อง
หลวงพี่
พรน่ะ
อย่าไปยากแต่น้ำเงิน
กูไม่จะเป็นน้ำมันอีเวอร์เนี่ย
อีหยัง
เป็นหยัง
บ่ดีมันรู้ราคาใจ
กูสิ ทิ้งถามเอา จ้างเจ้ามาล่ำเลี้ยงเลขตาก็ได้บ่คือ
เอาที่ร่ำเรียนได้สักอีนี่
ถ้าเจ้าอยากดังเจ้าอยากดังคือตะโกวะปฏิบอก
ยังไง
ไม่เดี๋ยวนี้กระดังข้อเก้าละ
ดังละดังยอดดา ล่ำอย่างนี้
ยังไง
ไส้อิ๋ว
นั่น ไว้เอาพวกนี่คือเขา
บ่เล่นเลี้ยงไส้อีบ่เล่นบ่เล่น
เป็นยังไงมาสิบ่เล่น
ผ่านน้ำหาพระไตรปิฎก
เอาเถ่า ไส้อิ๋วเนี่ยคือหยัง
ก็สิเป็นลิงคือเก่าตัว
โอ้ยเป็นยังว่าไก่ตีไก่ตี
โอ้ยหมูสุนัขเอ้ยจะมันสู้หุ่มมากูเนาะ
นี่
จากนั้นพี่น้องเอ้ยขุนแผนตามหาน้องอีวันท้องอีสานสัว
ไปอีกแล้ว
ผัวมันมีอยู่ในของมันนั่นก็สามปี
โอ้ย
อีวันท้อง
นี่ไงลูก
อู้ แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็บ่เลือกเลย
ไว้
มึง อีทำลายศาสนาเอาใจ กูจะตัดคอมึงเสียบประจานกูอยู่ซื่อๆกูกระพีษ มึงตาย
นั่น ว่ามันไกลถือควันมาเนี่ย
โอ้ย
บักขุนแผน
บักนักขาผู้ยิ่งไงบักนักลบ
บัดหลังกันมึงสิขาคนมึงหนีไปทั้งหน้ามึงจะไปเอาไว้ทั้งหลังกับมันยากไปนั่นยากกูเพีย มากูจะเอาให้
เอาผู้อื่นนี่เขาหนีแต่
เอาลูกกู
ได้
เอามันเลย เอามันเลย
อีวันทองมึงได้
ยาย
โอ้ยบักแม่กินนุ่นเหลี่ยมเลยก็เพราะท่านได้หนีอยู่
มึงคิดดีไปใช้
มึงทีนี้ไปใส่
แอบมีชู้กับพระมึงบ่
ไปแล้ว
พระหน้าตาดีๆกูว่าอย่างมันเคลื่อนเอาหน้าตาคือลิง
บักห่างมึงเอ้ยตีคนมึงกับบ่เบิ่งหน้ามึงเนาะ
ไม่อย่าง
หน้ามึงก็ยังซีดหยำละไข่ไปนี่แม่
มุนโพด
เอาฟ้าเว้าทอ
เร็ว
ว่าย่อยปะ
ถามมันดูแม่มันหยอกกันเจ้า
มัน คือตุนออกจากถ้วยแท้
ไป เฮ้ย
ก็ที่ว่ามึงเข้านอกมึงพี่ก้อยกอง
กองไฟ หยุด มึงบังอ่านเสียงนิ้วบ่
เอาไม่ได้เสียงได้หรอ
เอามันเอาให้มันเอาให้มัน
นี่หูขี้หนากูละกูนี่หูขี้หนา
เว้ยเว้ย
กูที่สอบทาง
ตามมากูไปตีมันแห้งเนี่ย
ตีว่าไม่ศีล
มันเอานิ้วเนาะมันบ่เป็นนิ้วแม่
ตีไก่มันดัง
ตีเห็นไม่ศีลสอนเขาก็กะตีให้เบิ่งได้
ตีให้มันเปี้ย
เออเฮ็ดเป็นนั่นน่ะ
ตีแบบมีศีล
อันนึงสองซ้ำดังเป๊ะ
เฮ้ย ลิงมาเจียวถอยไป
มึงกับพวกเกี่ยว
ว่าไง
ถอยไป
ว่าถอย
กูจะเป็นคนขามันอีก
ฉัน
นี่มันทำมันเป็นเมียของเรา
มุ่นกะทิมุ่นกะทิ มาเบิ่งเด้อคนขากัน
เอา ปืนแม่ยังมาขายหนากูแถบาทนี่ มึงกลับมาเอานิ้ว มึงคืออยากเป็นน้ำนิ้วแท้บักผีกองกอยมาเอานิ้วสิ สร้างเซิร์กแม่มึงเอ้ย ไปทำไมล่ะ แผลหัวบักห้านี่เล่นก็ได้บัก ใส่ละพระ
บักทุนนอกบักหวย
พระอยู่ใส่ละพระ
เปล่านะฉันไม่รู้นะฉันนอนนะ
โอ้บอกเลยคนบ่ตีละทุดงไปอยู่น้ำโพ้นละตี
ยายวัดเดือนละ2 เที่ยพุ่นแล้ว
อะโธ
เขาที่รับขา
ใส่ละมันอยู่ใส่ละพระ
แมว
เอาไหมยัง เอาไหมยังยืนเหลี่ยมย่ำย่ำอยู่นี่
แมว
เอา ป้าคือสิไปเจ้าของคือแมวเราจะของแมวแมว
แมว
ใจเอ ใจเอบักลาน้อยๆ เอาผู้ได้บ่ายหมดลูกกูหัน ใจเอบักลา
เออ
หยัง
แต่ผู้ยิ่งนี่คือมึงเบิดโลก กูสิบวชแม่พ่อทิ้งแก่ดอก
ตีตะขอเลยต่อบัก
คนจังได้มาขาแหล่ขาดำกันเราก็ได้แต่
เอา
นากะแหล่ขากะแหล่เพราะมีบนเป็นตะสะอ่อนนี่
มันก็ใครคนผู้ละคนอยู่หรอก
ทำไม
เป็นพระอิหลีติดตัวหำ
แม่นี่ดีแล้ว
เคยกินมะลูกปืน
โอ๊ย มันคือบ่ยัดเขากระเพาะกูรถเห็น อีต้นไหม
เป็นพระอิหลีเตี๋ย
เอา
ใส่เบิ้งดู
ไม่มีหรอกครับปอม
ขอเบิ้งดู วายมันคือลิงขี่มอเตอร์ไซค์แท้ โอ้ยพี่น้องไม่ยังนึงซักเลยหุ่นทุกหุ่น
บักผีกระสือ บักผีปั้นหลุด เป็นน้องกันเบิดบักห้าบักอ้วนเนื้อ พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะแม่มึงตีบอก มันไปใส่หรอวะเนี่ย มึงว่ากูไม่ปืนแล้ว
บริษัทคำคงศรีสุขจำกัดบริษัททุกคน